กลับแล้วครับขบวน 560 นะครับ กำลังจะผ่านตรงที่ผมถ่ายนี่ 18 นาฬิกาพอดีนะครับ ช่วงนี้ 6 โมงเย็นนี่เริ่มมืดแล้วนะครับเพราะว่าใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว ยังดีนะครับที่มองเห็นนะครับเนี่ย <laughs> แต่ตอนขามาเมื่อเช้านี่ทำ559มานี่ ผ่านบ้านไผ่ไป ก่อน133แป๊บเดียวนะครับวิ่งมาทางขึ้นนะครับ559ก็ถือว่ากลับเร็วนะครับวันนี้ แต่ว่าขบวน556ยังไม่กลับนะครับยังไม่ออกนะครับ วันนี้นี่ก็น่าจะมีแต่ขบวน560กับ556นะครับรถสินค้า นอกนั้นไม่วิ่งนะครับ โอ้วันนี้560วิ่งเร็วนะครับ ไปอย่างไวนะครับวันนี้ขบวน560